อ่า ครับ แม่ยุพลเนาะ บ้านโนนแคน ตำบล
ตำบลบาก
บะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เนาะ แม่ขายของสินค้าอุปโภคบริโภคขายทุกอย่างเลยแม่เนาะ
จ้า
ครับ มัน ก่อนที่จะกินกาแฟคอฟฟี่ฟาร์มยูเนี่ยมันเป็นยังไงแม่
น้ำตามันไหลออกประจำเลย
น้ำ น้ำตาไหล
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหลแล้วแหละตั้งแต่ได้กินอันนี้
อ๋อ ตอนนั้นน้ำตาไหลเคืองตาด้วยไหมแม่
จ้า เรื่อง มองถ้าแดดออกจ้าๆเราก็มองไม่เห็นเนาะ
มองไม่เห็นเลย
มันมองเห็นอยู่แต่ว่ามันเป็นสีระยิบระยับนะ
โอ้
เลยมากินตัวนี้ค่ะก็ยังชั่วแล้วแหละ
แบบ จ้ะ ก็
รอ
มองแสงแดดนี่
อืม
ได้เรื่องเลยแล้วก็น้ำตาไหล
จ้า จ้า
แล้วมันคัน
ไม่คัน
ไม่คันใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรเลย
แล้วตาแดง
แดงอยู่ถ้าได้กินอันนี้เนี่ยอยู่แดงนะนี่
อืม อืม
ดีด้วย
อ้าวหลังจากที่กิน
หอยพักผ่อน
ก่อนที่จะกินเนาะนี่คือปัญหาที่แม่เจออยู่
จ้า
ก็ปรากฏว่าน้ำตาก็ไหล
น้ำตาไหลประจำเลย
<laughs> ตลอดเลย
ต้องถือผ้าเช็ดหน้าไว้เลย้
โอ ต้องถือผ้าขนหนูเช็ดหน้าไว้ตลอดนะ
จ้า
เป็นอันนี้แม่เป็นมานานนานไหม
นานอยู่จ้ะ
บอกกี่ปี
เคยไปหาหมอที่รวมแพทย์เหมือนกันเขาตั้งใจให้เราลอกแต่เราไม่กล้า
โอ
ไม่กลัว้ กลัวไม่มีคนจูงนะ
กลัว บอกก็มีคนดู เนาะ
<laughs> กลัวมืด
แสดงว่าเป็นมาหลายปีแล้ว
เป็นมาหลายปีแล้วแต่หมอว่าไม่กล้าตัดสินใจให้เขาลอก
อืม แล้วแม่กินอะไรหรือเปล่าช่วงนั้น
ไม่ได้กินโอ้ได้แต่ยามาจากหมอนั่นแหละมาหยอดมันก็ค่อยยังชั่วแต่หมอไม่ต้องการให้หยอดต้องการให้เราลอก
ได้ดูแล อ๋อ โอ้ให้เขาลอกอย่างเดียว
ไม่
อ้าวนี่คือปัญหาของแม่ยุพลเนาะ
<laughs> อืม จ้า
หลังจากที่ได้ลองกาแฟคอฟฟี่ฟาร์มยู
ดีจ้ะ
หมดตอนนั้นเอามาให้กี่ซองนะแม่กี่ห่อนะ สอง
ห่อเดียวเอง
ตอนนั้นเอาห่อเดียวบอก
จ้าเอามาห่อเดียว
นะห่อหนึ่งยี่
ที่แรกกินทีละครึ่งซองเนาะไม่กล้า
โอ้ยกี่ซอง
ก็ไม่เคยกินกาแฟเนาะ
โอ
โอ้จะทำยังไงดีทีนี้บอกว่าให้กินทีละห่อก็ทีละซองเนาะ
้ ทีละซองเลย
เออทีนี้กินเช้ากินแลงเออพอยังชั่วหน่อย
โอ้ มันรู้สึกได้ว่าน้ำตาไม่ไหล
อืม น้ำตาไม่ไหลมันก็ตามันสว่างดี
มอง มองแสงอะไรก็โอเค
จ้า
ปกติเลย
จ้า
วันนี้ก็สั่งเบิ้ลสองเลย
<laughs> ตาแกว่า
<laughs> กิน เออ
ทำไมไม่เห็น
อืม
ซองนี้โอ้ยสั่งตั้งนานเขาไม่เอามาให้
เออโอ้ <laughs> พอดีวันนั้นเขาเอาไปหมด
<laughs> อืม
ผมก็เลยเอ้าตายแล้วแม่ ยุพลสั่งไว้เนาะแล้วเราก็ โอ้ยเสร็จอีกแล้วนะฮะก็อยากจะตามผลงานว่ากาแฟคอฟฟี่ฟาร์มยูเรา
ดีของเขาอยู่เนาะ
ใช้ได้
ระบบ ลำไส้ระบบท้องของเรา
ขับถ่ายเป็นไงดีไหม
ดีจ้ะ ปกติเลย
ถ่ายสะดวกเลยใช่ไหมฮะได้ตาด้วยเนาะ
อืม อืมกินอยู่
อ่า
เออกาแฟเขานี่ดีจริงๆเนาะคิดว่า
กินแล้วปกติแม่เป็นคนไม่กินกาแฟอยู่แล้ว
ไม่เคยกินกาแฟกินแต่โอวัลติน
โอ้
กาแฟไม่รู้จะกินหรอก
เออเมื่อก่อนเคยกินไหมกาแฟเนี่ย
ทีนี้ ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ลองแต่อันนี้แหละโอ้ลองอันตัวที่เอามาสีฟ้าเนาะ
อ๋อ
อันนั้นเอามาสีฟ้าแต่ใส่ทีละนิดนะไม่เคยกิน
อ๋ออ๋อกาแฟตัด อ๋อ กินกินแบบเค็มๆไหม
กินแบบกลัวๆด้วยอันนั้นก็ดีอยู่นะแต่พอมาได้
อัน อ๋อ คอฟฟี่เซเว่นมั้งตอนนั้น
จ้า
กินคอฟฟี่เซเว่นอ่าอ่าพอลองตัวนี้แล้วโอเคเลยตอบโจทย์เลย
โอเค ดี
ตอนนั้นมันแค่15ซองนะแม่อันนี้เรา25ซอง
โอ้สักห่อหนึ่งบ่
ห่อหนึ่งมี25ซองเท่ากับสองคูณเบิ้ลเลย
ถ้าขาย
ขายก็แม่
ซองละ
10 บาทก็ได้
10 บาท
อู้มันต้อง10 15 บาทก็ได้
ไม่เราจะได้ช่วยบอกคนที่เขามีปัญหานะตอนนั้นเขามาสั่งอยู่แต่
อ้าวได้ อ่า อืมอืม
ไม่ได้สั่งให้นะ
อ๋อ
คือคนแก่แกเล่นโทรศัพท์แล้วก็น้ำตาแกไหล้
โอ น้ำตาไหล
แกมานั่ง
อ้าวมาเลย
มาช่วยหน่อย
ครับผม
อันนั้นสั่งมาอันนั้นเขาก็เอาไปลองเนาะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่เคยกินกาแฟ
โอ้
จะทำยังไงดีครับว่าจะใส่กับโอนตินทีละน้อยเหมือนยายตั้งแต่แรกเลย
<chuckles>
<laughs> มันก็คงไม่มีผลงานหรอกนะ
เออ
ถ้าไม่ใส่ครึ่งซอง
มันต้องเอาเป็นซองไปเลยเออเช้าเช้าช่วงแรกนี่กระหน่ำเลยฮะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งไปเลย
จริงอยู่ จ้า
แต่หลับเป็นไงหลับปุ๋ยหลับดีไหมแม่
หลับสบายโอ้ไม่หรอก
บอก
ถ้าเวลากลับไปบ้านนะ
อืม
ไม่ได้นอนนี่เนาะกลับไปบ้าน
อืม อืม
ไปบางวันไม่กินข้าวนะหลับเลยอาบน้ำแล้วนอนหลับเลยสบาย
โอ้ หลับเลยเออ
พอถึงตี 2มันนอนไม่หลับแล้ว
ตื่นละ เออเพราะมันอิ่มแล้วอืม
อยากจะมาที่ร้านก็ไม่กล้า
เออมาไหม
รอให้มันถึงตี 4ก่อนเนาะไอ้คนก็มานั่งรออยู่ที่นี่แหละคนจะกินเหล้านะจะไปโอ้ยเมื่อวานนี่
โอ้โอ้ เออเออ
เดือดร้อนมากเลย
เออไม่
มึงก็จะเอากูก็จะเอา ปิดร้านแล้วก็กลับบ้าน
<chuckles> เพราะเขา เลือกตั้งพอดีเขาเลยเอองด <chuckles>
เขางดตั้งแต่วันที่
13เย็น
13จะปิดร้านมาอ้าว
เออ เออ เออ
ปิดทำไมเร็วเธอยังไม่ทันได้แก้เลย
เออ
ไม่ต้องหรอกเขาจะ
<chuckles>
เลยปิดแล้วก็ไปบ้านเลยไปพักผ่อน
เออ อืมวันนี้เอาสองห่อเลยนะแม่เนาะจ้ะ
จ้าเดี๋ยวจะสั่งอีกท่าน
รู้สึกได้เลยว่ามันโอเคเลย
น่ารู้สึกดี
เนี่ยดีมากเลยเนาะคุ้มไหมแม่คุ้ม
ไม่เคืองตานะ
อืมไม่เคืองเลย
สบายเย็นมันเย็นสบายนะนอนหลับพักผ่อนเราก็
อืม อืม อืม
ไม่แต่ว่ายายน่ะเวลากลับบ้านน่ะอยาก
อืม
คือเราปั้นหน้าใส่คนเนาะ
เออ
เวลาเรากลับ
เหนื่อย เออมันเหนื่อยใจ
<laughs> ถึงเราจะโกรธจะเกลียดเราก็สู้ทนเนาะ
อืมอืมเออเออใช่
ยิ้มตลอด
ใช่ใช่ครับแม่
เวลากลับบ้านเราก็ปล่อยวางแต่นี่ก็นอน
จ้ะ อ้าว วันนี้ก็ตามอีกสองห่อเนาะนะมั่นใจแล้วว่า
มั่นใจแล้ว
ห่อแรกนี่โอเคเลย
จ้า
อาการดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำตาไหล นะมองเห็น
ไม่ไหลแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ตอนนี้ไม่ไหลแล้วสบายเลย
ไม่ไหลแล้ว สบายอยู่
อืม
มองไกลๆก็เห็นแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยคิดว่า
เมื่อก่อนนี้มันเป็นไงมันยุบยิบยิบยับเลยไหม
มันเป็นเหมือนแมงห้อยแหละเนาะ
โอ
<laughs> ยิ้บยับยิบยับ
มันแบบว่ามันเหมือนดาว
เหมือนดาวออกจากตาเรานั่นแหละเนาะ
เออโอ้
ว่าคิดทำยังไงเนาะ
อืม
ไปซื้อยาที่ชัยศิริ
อืม
เขาให้ ไปถามดูว่ายาบำรุงสายตามีไหมเขาจะให้มากล่องหนึ่งให้กิน2
อืม อืม
เดือน 180 บาทมารวมกินกันนี่
อืม อืม
ตอนค่ำก็กินกินแล้วก็ไปนอนเนาะ
อืมอืม
มันก็หลับสบายดีเนาะ
อืม
ก็ค่อยยังชั่วของเขาเหมือนกัน
อืมอืม
เขาว่าก็ดีนะยายเอาตอนนี้อย่าไปกินบำรุงสายตาเขาว่าอย่างนี้
อืม อืมอืม อืมอืม
มันจะบำรุงได้ไหมเนาะคิดแล้วนะ
แต่ <laughs> อ้าววันนี้
ก็คิดหาแล้วเนาะ
ขอบคุณนะแม่นะฮะกินต่อเนาะแม่เนาะครับขอบคุณครั
จ้า สวัสดีค่ะ
บเออ
ช่วยคนแก่ ว่าอุ้ย
<laughs>